สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งในจุดนัดข่าว แล้ววันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวสวนกล้วยไม้แอร์ออร์คิดอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะ ที่นี่เขาเป็นสวนกล้วยไม้ที่มีกล้วยไม้สวยๆนี่เรียกว่าเยอะมากๆ หลากหลายสายพันธุ์มาให้ชมกัน บนเนื้อที่ที่เรียกว่ามากกว่า 120 ไร่ มีทั้งห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ มีที่อนุบาลกล้วยไม้อีกด้วย เรียกว่าที่นี่ครบจบในที่เดียวเลย และที่นี่ยังเป็นแหล่งที่ส่งออกกล้วยไม้ไปยังต่างประเทศและจำหน่ายภายในประเทศอีกด้วย ส่วนถ้าใครจะมาเยี่ยมชมที่นี่นะครับ สามารถเดินช้อปปิ้งกันได้เหมือนเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตกันเลยทีเดียวนะฮะ และไฮไลท์สำคัญในช่วงนี้นะครับ ก็คือจะมีโอกาสได้เห็นกล้วยไม้ดอกด่างที่เรียกว่าหาชมได้ยากสุดๆเลยครับ ผู้ชมท่านใดที่มีเวลานะครับ ต้องไม่พลาดที่จะมาเยี่ยมชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในจุดนัดข่าวคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไม้ดอกด่างนะฮะคือกล้วยไม้เนี่ยปกติสีก็จะไม่เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นไม้ที่มีความแปลกพิเศษนะฮะดอกเป็นด่างเขาเรียกไม้
อืม
splash นะฮะโดยปกติไม้
อ่า
splash เนี่ยก็ถือว่าหายากอยู่แล้ว
อ่า
แต่ตรงนี้เป็น splash ที่แต่ละดอกสีไม่เหมือนกันสีไม่เท่ากัน
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่เหนือกว่าปกติ แปลกกว่าปกตินะฮะก็เป็นความพิเศษจริงๆครับสำหรับกล้วยไม้ดอกด่างหวาย
อืม แล้ว รา
splash แบบนี้ครับ
แล้วราคานี่คือ ราคานี้เลย
ราคาต้นละหมื่นนะฮะราคานี้เลยต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ได้มีไม่กี่ต้น
อ่า อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นของแปลกนะครับกว่าจะพัฒนากว่าจะแปลกมีการกลายพันธุ์มาได้ขนาดนี้
อ่า
ต้องบอกว่ายากแล้วยากอีกเหมือนกับฟุกอีกต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความแปลกพิเศษจริงๆก็เลยจัดแสดงนะฮะไว้ที่ตรงที่สวนของเราตรงนี้ครับ
อืม ครับ